สวัสดีครับ เจอปัญหาเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะ มาทีแรกสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เลยถอดล้างคาบู แล้วก็เปลี่ยนผ้าปั๊มไปชุดหนึ่ง อ่าพอเปลี่ยนผ้าปั๊มไปชุดหนึ่งเสร็จ เครื่องติดนะครับ เครื่องติด แต่ว่าสตาร์ทติดยากนะครับ พอติดแล้วก็เร่งได้ปกติ เร่งได้อ่า เร่งปกติไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแต่พอรอบเดินเบานะครับ มันเดินเบาไม่ได้ เดินเบาดับนะครับอ่าพอดับเสร็จปุ๊บ ก็สตาร์ทใหม่ สตาร์ทติดยากเหมือนเดิมนะครับ สตาร์ทติดยากเหมือนเดิม อ่าพอติดแล้วมันก็เร่งได้นะครับ เร่งได้ พอเราผ่อนคันเร่งปุ๊บ เดินเบาไม่ได้ เครื่องดับ อ่าแล้วก็กลับมาสตาร์ทติดยากอีกเหมือนเดิม อาการก็วนอยู่แบบนี้นะฮะ เราทำการปรับไอ้ตัวสกรูตรงนี้แล้วนะ ตัวสกรู ตัวสกรูตรงบนคาบูเนี่ยนะครับ ลองปรับขึ้นปรับลงปรับไล่หานะฮะ ก็ไม่เป็นผลนะครับ ปรับไล่หาก็ไม่เป็นผล ยังมีอาการสตาร์ทติดยาก สตาร์ทติดแล้วเร่งได้แต่เดินเบาไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนคาบูตัวใหม่เข้าไปนี่ฮะคาบูตัวใหม่ เราเปลี่ยนอีกแบบนะอ่าแบบที่มากับเครื่องนะครับ มันมันเป็นแบบที่มีตัวปรับตัวเดียวนะ ก็อยู่ด้านบนตัวเดียวนะ มันไม่มีอยู่ตัวปรับอยู่ข้างๆนะครับ แต่ตัวนี้เราเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ คือมีตัวปรับสองตัวนะ ตัวแรกอยู่ที่ตัวบนนะบนคาบู ตัวที่สองอยู่ข้างคาบูนะครับไอ้ท่ออันนี้บังอยู่นะครับ ท่อนี้บังอยู่เห็นไหม เนี่ยฮะ มันจะมีไอ้ช่องช่องปรับอยู่ก็คือตรงนี้นะไอ้รูเนี่ย ไอ้ท่อนี้มันบังอยู่นะครับ หลังจากเปลี่ยนคาบูตัวใหม่เข้าไปนะครับ ก็สามารถสตาร์ทติดง่ายติดง่ายเดินเบาได้แล้วก็เร่งได้ปกตินะครับ จากก่อนหน้านี้ สตาร์ทติดยาก สตาร์ทติด เร่งได้ แต่ว่าเดินเบาไม่ได้นะ ก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ จบงานที่คาบูเรเตอร์นะครับสำหรับไอตัวคาบูรุ่นนี้นะ ถ้าหากใคร เจอปัญหานะสตาร์ทติดยาก สตาร์ทติดเดินเบาไม่ได้นะครับ สตาร์ทติดแล้ว เร่งไม่ขึ้นนะ อาการก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากท่านเปลี่ยนชุดผ้าปั๊มล้างคาบูเสร็จแล้ว แล้วก็ปรับไอตัวนี้เสร็จแล้วนะ มันยังไม่หายนะ ยังมีติดยากอยู่ หรือติดแล้วเร่งได้ แต่มัน เดินเบาไม่ได้ หรือว่าบางอาการก็มีนะ สตาร์ทติดยาก พอติดแล้วเร่งไม่ขึ้นนะครับ อ่าหรือบางอาการนะ สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ก็เป็นที่คาบูนะคาบู เพราะว่ามันมันรวนอ่าผ่านการใช้งานมานานก็เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน ทีนี้นะ จบปัญหาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะดึงสตาร์ทให้ดูนะครับ เปิดสวิตช์ ดึงสตาร์ทนะ ทีเดียวติดนะฮะ เร่ง เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวจะประกอบชุดผ้ากรองนะฮะ ใส่กรองอากาศกลับคืนไปนะฮะ จบปัญหาฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ หนึ่งคลิป